นะคะ วันนี้ครูน้อยจะมาเล่าประสบการณ์ค่ะว่าจากที่ดื่มกาแฟนะคะ คนที่เป็นไทรอยด์ใช่ไหมคะ
ไทรอยด์พิษไฮเปอร์ไทรอยด์ค่ะ
ค่ะ โอ้โหเป็นโรคที่แบบว่ายังไงบ้างคะแม่มดน้อย
อาการของน้อยคืออาการเริ่มวิกฤตคือไทรอยด์มากกว่า 100% คือถ้าทางแพทย์จะบอกว่าอันตราย
อืม
ซึ่งถามว่าก่อนที่จะเจอกาแฟแม่มด อาการจะเหนื่อยง่าย
อืม
หน้าตาซีดเซียวไม่มีน้ำไม่มีนวลผิวจะแห้งกร้าน
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเดินไปทางไหนทุกคนจะรู้เลยละค่ะว่าเราเป็นโรคแต่ณวันที่เราเปิดใจ
ค่ะ
เลือกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
แม่แคปไม่ต่อ
กับ
ตอน 30
สิ่งที่เราต้องการคือสุขภาพและรายได้
อืม
รายได้ก็อยากได้สุขภาพก็อยากได้ แต่ปัญหาโรคที่เรารุมเร้า ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าไม่ใช่เป็นแค่ไฮเปอร์ไทรอยด์ ที่หนักเนื้องอกนอกมดลูก ซึ่งจะโตไปทางกระเพาะฉี่ซึ่งอันตรายไม่สามารถผ่าตัดได้
อืม
และถ้าโตไปมาก
อืม
การที่กระเพาะฉี่เราจะเขาเรียกอะไรล่ะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อืมค่ะ
ก็จะรุนแรงเพิ่มขึ้น
อืม
ในวันที่ตัดสินใจเลือกมีสองทางเท่านั้น สุขภาพเราดีขึ้นรายได้ต้องตามมาแน่ๆ แต่ในส่วนของหน้าตามันจะขายได้ยังไงในเมื่อ หน้าตาก็ดูไม่ได้จากอาการเจ็บป่วยแต่หลังเปิดใจและดื่มกาแฟแม่มดมา1เดือนเต็มอย่างต่อเนื่องนะคะวันละ2ซอง
ค่ะ ค่ะ
วันละ2ซอง ผลตอบรับคืออาการที่เจ็บป่วยต้องเข้าห้องฉุกเฉิน ไม่ใช่ฉุกเฉินธรรมดานะคะ หลังๆฉุกเฉินเข้าห้องกู้ชีพ คืออาการ 50-50 คือไทรอยด์คุมไม่ได้ทุกอย่างจะตามมาทั้งหมดเกล็ดเลือดต่ำเลือดแข็งตัวช้า
อืม อืม
อาการแพ้ยาตามมา ซึ่งถามว่าทุกอย่างปรับได้ในกาแฟแม่มดกล่องนี้ ซึ่งถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะสามารถช่วยชีวิตตัวเราเองได้ และพอช่วยชีวิตเราเองได้ เราก็อยากส่งต่อบอกบุญส่งต่อว่าเรากินสิ่งนี้แล้วดี อาการสุขภาพดีขึ้น เห็นผลลัพธ์ชัดเจนขึ้น
แคปหน้าจอตอน 30
จาก ตัวเราเองกินแล้วเห็นผลลัพธ์คนใกล้ตัวคือพ่อบ้าน
อืม
พ่อบ้านก็เป็นหนูทดลองยาเหมือนกัน พ่อบ้านเป็นความดันไขมันเบาหวาน ซึ่งก็ลองให้ดื่มกาแฟแม่มด ผลไปตรวจเลือด
เป็นไงบ้างคะ
อาการ เขาเรียกอะไรความดันลดลง ไขมันลดลง เบาหวานลดลงอยู่ในเกณฑ์เกือบปกติในเดือนแรก
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ต้องทานต่อเนื่อง ซึ่งเราทานยาหมอเราก็ต้องทานต่อเนื่องเป็นปกติ ไม่มีสารอาหารใดหรือยาใดที่จะกินครั้งเดียวแล้วหาย แต่ถ้าเราเปิดใจว่าเราหายแล้วเราต้องมีรายได้ เราเชื่อมั่น ในตัวผลิตภัณฑ์ในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ในการที่เราจะไปบอกบุญส่งต่อ เราจะไม่เขินไม่อายว่าเราดื่มตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์จริง กับสิ่งที่เราเคยเจอว่าไปเจอผลลัพธ์คนนู้นบอกว่าหายคนนี้บอกว่าหาย ถ้าไม่ได้ลองกับตัวเองก็ไม่เชื่อเลยค่ะ ว่าจะหายได้จริง
อืมนี่พี่น้อยนะคะแม่มดน้อยของเราบอกว่าเลยค่ะว่าเวลาที่ไปโรงพยาบาลไม่ได้ไปแบบคนปกติไม่ได้เดินเข้าไปค่ะทุกครั้งเป็นไงคะพี่น้อย
หามค่ะ
หามเข้าไปนั่นคือสิ่งที่พี่น้อยมาเป็นกี่เดือนกี่ปีแล้วคะพี่น้อย
ไทรอยด์เป็นมา5 ปี
โอ้โห 5 ปี
5 ปีแล้วอาการรุนแรงขึ้นตลอด ซึ่งรักษาที่โรงพยาบาล3โรงพยาบาลใหญ่ๆในโคราช
อืม อืม
ซึ่งก็ต้องส่งต่อถึง ถึงโรงพยาบาลที่ขอนแก่น ที่ซึ่งมีอาจารย์หมอรวมอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยกันรักษา
อือฮึ
แต่กับการรักษายิ่งรักษาอาการยิ่งรุนแรงขึ้น ยิ่งต่อต้าน ตัวไทรอยด์พอไม่รับจะปฏิเสธแม้กระทั่งยา
อืม
เองจะไม่สามารถรับได้เหมือนคนอื่น ซึ่งจะอาการจะแพ้ยา
ค่ะ
ซึ่งนั่นคือฮอร์โมนเราในร่างกายฮอร์โมนเราเปลี่ยนเราคุมไม่ได้ ทุกอย่างอยู่แล้ว
อ๋อ
พอกาแฟในกาแฟมีสารอาหาร 22 ชนิด มาปรับฮอร์โมนในร่างกายทำให้ผลเลือดเราดีขึ้น ฮอร์โมนดีขึ้นตามลำดับ อาการเหนื่อยเพลียแม่มดน้อยสามารถยืนยันได้ภายใน 5 ซอง คนที่เหนื่อยเพลียไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง กาแฟแม่มด 5 ซอง จะสามารถหายอาการนั้นได้ จากสิ่งที่ว่าเรามีโรครุมเร้าเราไม่กล้าบอกต่อ แต่พอเราเห็นผลลัพธ์ เราจะไม่เขินไม่อายที่เราจะส่งต่อหรือบอกบุญให้คนอื่นได้รับรู้ว่าอาการเจ็บปวดที่มันไม่เห็นบาดแผลเนี่ย ไม่มีใครสามารถเข้าใจในชีวิตว่ามันทรมาน จะบอกใครว่าเราปวดมากขนาดนี้ อาการปวดมากขนาดนี้ ความดันก็คุมไม่ได้ทุกอย่างคุมไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาการเนื้องอกโตขึ้นโตขึ้นทุกวันทุกวัน พอเนื้องอกโตขึ้นคืออาการปวดมา
อืม
ปวดมากินยาไม่ได้ ยาแก้ปวดคือแพ้ยาแก้ปวดนะคะ
อืม
กินยาแก้ปวดไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าจะต้องฉีดยาระงับปวด
โอ้โหเป็นไงคะเนี่ยนะคะคือถ้าใครไม่เป็นไม่รู้ค่ะใครไม่เจอแบบครูน้อยของเรานะคะจะไม่รู้เลยนะคะมาเถอะมาใกล้ๆนี่นะคะ KPI ของเรานะคะจะบอกได้เลยค่ะนี่คือหนึ่งตัวอย่างแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองค่ะนะคะหนึ่งคนเท่านั้นที่เมื่อกินเองนะคะแล้วมีผลลัพธ์แต่สิ่งที่พี่น้อยทำมันยิ่งใหญ่ค่ะนั่นคือการได้บอกค่ะการที่ออกมาไลฟ์นะคะนี่คือการบอกบุญครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าบางครั้งอะค่ะการที่เราออกไปบอกปากต่อปากค่ะเราไม่สามารถที่จะเดินไปแต่ละหมู่บ้านเนี่ยวันนี้พี่น้อยก็ทำงานประจำถูกไหมคะพี่น้อยอยากจะบอกให้คนทั่วโลกได้รู้แต่พี่น้อยไม่สามารถทำได้แต่วันนี้บริษัทแม่มด